หลังจากที่ผมได้ไปตรวจสอบแอร์บ้านลูกค้านะครับ ได้ทำการถอดแผงมาพบว่าเป็นแอร์ที่ใช้พัดลม brushless DC คล้ายกับระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ แต่ผิดตรงที่ว่าคอมเพรสเซอร์ใช้ปกติ AC ทั่วไป และมีแผงวงจรควบคุมคอมเพรสเซอร์อีกทีหนึ่ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะใส่มาทำไมทำให้เกิดปัญหาคอมไม่สตาร์ทแล้วแอร์ก็ไม่เย็นหลังจากที่ทำการถอดแผงวงจรมา test แล้วเนื่องจากลืมสอดสายไฟเส้นหนึ่งมาจากหน้างานก็เลยจ้ำไฟตรงๆเข้าไป 220 ปรากฏว่าจ้ำผิดจุดนะครับ ผลที่ได้คือตู้มกลายเป็นโกโก้ครันช์นะครับผมอย่างที่เห็นว่าบอร์ดยังมีสภาพสวยงามอยู่แต่ไม่สามารถใช้การได้นะครับความหวังที่เหลือของเราก็คือการซื้อแผงบอร์ดวงจรแอร์ Universal มาเปลี่ยนครับ แต่ก็ยังติดที่ว่าพัดลมทั้งหลายนั้นเป็นระบบ brushless DC ซึ่งจะต้องแปลงกันอีกทีหนึ่งถึงจะแต่ก็ยังโชคดีที่แผงที่ใช้ตัดต่อควบคุมคอมเพรสเซอร์ยังไม่เสียเราก็จะจำสัญญาณพันเข้าไป เพื่อให้มอเตอร์หมุนทำงานนะครับ แล้วก็คงจะเสียยากกว่าแผงวงจรเก่าที่เป็นอยู่ด้วย เมื่อวางแผนได้แบบนั้นแล้วก็จะรออะไรกันล่ะครับจำเข้าไปเลยปึ๊บ โดยเราจะทดลองตัวปล่อยสัญญาณ PWM ที่แถมมากับวงจร jet fan แล้วไม่ได้ใช้นะครับ เพื่อใช้เร่งลดสัญญาณไฟขาเข้าทรานซิสเตอร์ PNP แต่ก็ต้องเข้าทาง NPN ที่ดักหน้ารออยู่ก่อนแล้วนะแต่เมื่อใส่สัญญาณเข้าไปแล้วปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ แสดงว่าต้องมีอะไรเสียสักตัวหนึ่งแถวนั้น ก็เลยจะนำสัญญาณ 5 โวลต์ที่เรามีนะครับจำไปตรงที่ขา capacitor ซึ่งใช้ สะสมประจุไฟเข้าขาสั่งงานของมอเตอร์โดยตรงเลยนะครับก็เพื่อทดสอบนั่นเอง เพราะว่ามันยังหมุนได้นะครับ แปลว่ามอเตอร์ไม่เสียนะครับผมแต่ยังไม่เต็มกำลังเพราะจ่ายแค่ 5 โวลต์จากพันสูงสุดที่ 15 VPP นะครับ แต่จะทดลองเร่งลดสัญญาณให้ดูก่อนว่ามันลดได้จริงไหม จริงๆ แค่ใช้ VR ตัวเดียวก็ได้แล้วนะครับ เพื่อความชัวร์เขาใส่ชิป Generate Pulse ของ jet fan ที่มีอยู่แล้วใส่ลงทีนี้ก็มาเจอตัวปัญหาทรานซิสเตอร์ปล่อยไฟ 15 โวลต์เข้าขาสั่งงานมอเตอร์มัน ไม่ตอบสนอง เราก็จะต้องโยกแล้วเปลี่ยนใหม่ วางกลับไปที่เดิม เมื่อวางแล้วคิดว่าน่าจะทำงานปกติก็นำไฟมาเปิดขาสั่งงานพัดลมได้แล้วครับผม ความร้อนดูสักหน่อยเพื่อจะ overload แต่ไม่มีปัญหา จริงๆแล้วจะใช้ VR สั่งงานขา พัดลมเลยก็ได้ครับ แต่เหมือนอยากทำให้มันยาก เอาเซ็นเซอร์ตัวเก่าของระบบนี่แหละ เพื่อความแม่นยำในการตัดต่อและไม่เขาก็จะใช้เซ็นเซอร์ของแผงตัวเก่าเลยนะครับ 200K วัดได้แล้วประมาณ 200K ที่ 25 องศา มาต่อกับตัวต้านทานวงจรแบ่งแรงดันเข้าเซ็นเซอร์ Arduino วัดอนาล็อกแปลงเป็นอุณหภูมิเพื่อสั่งงานพัดลมครับ แต่ทีนี้ก็จะมั่วๆเพราะไม่รู้ค่าเซ็นเซอร์ว่าสเปคเป็นแบบไหน เราก็จะใช้การ calibrate แบบบ้านๆ โดยการใช้จอ OLED แสดงผลนะครับ แล้วก็ค่อยๆ ปรับค่าตัวแปรไปตาม ใกล้เคียงกับที่จินตนาการได้ให้มากที่สุดนั่นไงเห็นที่จอไหมครับ 23 องศา แต่ยังไม่ได้เสียบมันวิ่งมั่วไปเอง บวกลบ Input A0 A1 A1 แล้วก็ ground นะครับ เมื่อเสียบเสร็จแล้วก็เข้าสู่โหมดความจริงอย่างที่เห็นอุณหภูมิอยู่ที่-5เอ๊ะ เซ็นเซอร์เสียหรือเปล่า คงไม่หรอกมั้ง เอาแรงมาจี้ดูครับ ก็มีการตอบสนองนิดหน่อย แต่อยากรู้ให้ชัวร์ ทำการจุ่มน้ำแข็งครับผม นี่ไง เชื้อโรคไม่สนใจครับ จุ่มไปเลย แก้วรอแล้วตั้งแต่เมื่อวาน อุณหภูมิลดลงครับผมแสดงว่าเซ็นเซอร์ใช้ได้ครับ เราจะมาปรับค่ากันนิดหน่อย ตอนนี้ โลหะล้อมรอบเซ็นเซอร์ยังเย็นอยู่ มันก็เลยจะค้างนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็จะค่อยๆขึ้นแล้วแหละ เมื่อผ่านไปสักประมาณ1นาทีครับ ก็ลดลงไม่มาก เราก็เอาเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิอินฟราเรดกล้องจับความร้อน ดูว่ามีอุณหภูมิเท่าไหร่ ประมาณ 25ครับ 25 ตรงจุดกลางครับ 25 แต่ในจอวัดได้-15 ต่างกันที่ 8,000 หน่วยนะครับผม มันลบเลขยังไงวะ ลูกค้ามารู้คงชื่นใจ วัดอะไรของมัน พูดไปเดี๋ยวหาว่าโม้เดี๋ยวนี้สแกนน้ำแข็งให้ดูเลยครับ และเมื่อเราได้ค่าความห่างเหินระหว่างเราสองคนมาแล้วนะครับ เราก็เอามาใส่ในค่าตัวแปร หาวิธีคำนวณเอามั่วๆได้ค่าที่ใกล้เคียงและไม่ทำให้คอม ภายนอกร้อนเกินไปบอร์ดวงจร ไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ใช้ test จะเป็น Arduino Nano ครับ แต่ความจริงไม่อยากใช้ตัวนี้เพราะว่าการสตาร์ทของมันช้าและมีการ error บ้างเป็นบางทีครับ ซึ่งมันอันตรายต่อระบบ การทำงานของแอร์ก็จะใช้ตัวที่เป็น Industrial Grade กว่านี้หน่อยนะครับ หลังจากที่ test และ calibrate เสร็จแล้ว เราจะมาดูกันอีกทีในได้ข่าวว่าอุณหภูมิห้องตอนนี้คือ 25 นะครับ ต่างกันที่ประมาณ 30 ใช่ป่ะ 30 ก็ใส่ไป7ทับ3เหลือ4ครับ สูตรคำนวณก๊อปมาก็มีคำนวณไว้แล้วครับผม ก็ต้องรอพิสูจน์ดูครับ เอา blower ร้อนเป่าดูครับ ลุยกันเลย เปิดเบาสุดนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายที่100 องศา ความเร็วลมปานกลางเผื่อซ้าย 2 มิลเลียม
เป็นยานยนต์ติดอาวุธหนัก 870 หลาและใกล้เข้ามา ความเร็วลม3/4เผื่อซ้าย2มิลเลียม 900 หลา ตรงที่ถนนโล่ง จับเป้าได้แล้ว ยืนยันตำแหน่ง พร้อมแล้วยิงเลย
แล้วเราก็จะมาเทียบอุณหภูมิกันนะครับ ยังไม่ตรงนะครับห่างกันประมาณ 5 ก็ต้องเพิ่มตัวลบ ตัวแปรออกไปอีก 5 นะครับ มันจะไปยากอะไรก็แค่กด นี่ไงครับแฟลชโปรแกรมใหม่ restart โชว์โลโก้สักครู่มาดูผลกัน ตอนนี้วัดได้ 30 นะครับ 29 30 ที่เซ็นเซอร์ 27 นะครับเริ่มใกล้แล้วครับ ใกล้มากแล้วครับ โอเค แค่นี้ก็ได้แล้ว ให้มันอ่านอุณหภูมิเยอะกว่าปกตินะครับ จะได้สตาร์ทพัดลมจะได้ไม่สะสมความร้อน แล้วประหยัดไฟด้วย ถ้าอากาศข้างนอกเย็นก็พัดลมจะหมุนช้านะครับประหยัดไฟ เพื่อความแน่ใจอีกรอบนะครับ เราจะจุ่มน้ำแข็งกันนะครับ